แม่แต๋นหมอรำใจเกินแสนโพสต์รูปรัวๆพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่าขอร้องอย่าดราม่ากันเด้อค่ะนั่นเองพี่น้องคะหลังจากที่ทางเมื่อคืนที่ผ่านมาเนาะได้มีการปาร์ตี้กินเลี้ยงกันค่ะสำหรับการขึ้นบ้านใหม่ของทางซ้อแอนบอสบอยที่โอ้โหอลังการอย่างมากแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คืออ่ารู้สึกว่าเราเป็น เอฟ ซี เนาะรู้สึกยินดีรู้สึกใจฟูรู้สึก มีความสุขอะที่ เอฟ ซี ที่อ่าศิลปินที่เราเป็น เอฟ ซี ที่เราชื่นชอบอะได้โอ้โหมีทุกสิ่งทุกอย่างได้มีบ้านมีรถมีลูกมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมีครอบครัวที่อบอุ่น เอฟ ซี ยังเฮาก็มีความสุขไปตามกันพี่น้องคะส่วนทางล่าสุดนี้นะคะแม่แตนหมอรำใจเกินแสนหรือว่าคุณแม่ของทางแอนอรดีค่ะได้มีการออกมาโพสต์ร่ายยาวแล้วก็รูปภาพที่ได้เห็นก็ต่างแบบว่าปุ้ยน่ารักมากๆเลยทุกคนได้เห็นกันแล้วใช่หรือไม่คะกับรูปนี้พี่น้องคะเนี่ย เป็นรูปที่แบบเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยสำหรับรูปภาพนี้พี่น้องคะเบิงเด้อใครยังไม่ดูไปดูได้นะคะที่ทางเฟซแม่แตนใจเกินแสนเนี่ย เนี่ยค่ะพี่น้องคะ น่ารักมาก แล้วก็มาดูรูปนี้นี่พี่น้องคะหอมแก้มลูกเขย อันนี้ อันนี้ถ่ายรูปเนาะแต่ว่าอันนี้นี่หอมแก้มลูกเขยค่ะอันนี้ เออเนี่ยพี่น้องคะพร้อมกับแคปชั่นที่บอกว่า ข่อยกะฮักของข่อยเนาะลูกชายลูกเขยลูกอ่าลูกเขยลูกสาวข่อยอย่าดราม่ากันเด้อจ้าแล้วที่สำคัญได้ไปอ่านข้อความคอมเมนต์มาพี่น้องคะคอมเมนต์เยอะมากๆเลยบางคนบอกโอ้โห ไม่ดราม่าค่ะยายน่ารักมากค่ะยายในมุมมองนี้แฟนคลับท่านใดค่ะที่ได้เห็นโพสต์นี้ไปแล้วได้เห็นรูปนี้ไปแล้วสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปหน่อยค่ะว่าคุณนั้นมีความรู้สึกอย่างไรอ่ารู้สึกมีความสุขเหมือนเราหรือไม่ที่ได้เห็นโมเมนต์ที่น่ารักแบบนี้นั่นเองค่ะก่อนอื่นเนาะไปรับชมคอมเมนต์ก่อนเพราะว่าแฟนคลับคอมเมนต์ยาวมากเยอะมากกับเรื่องราวนี้บางคนนะคะบอกว่า เป็นไผไผกะฮักดอกอ่ามีความสุขขนาดข่อยคนนอกก็ยังมีความสุขก็ยังฮักเนาะเจ้าก็คือเจ้าเนี่ยสิกอสิหอมก็บ่ผิดดอกจ้าเจ้าคือแม่พวกเพิ่นหนูแหละสงสารเจ้าแสดงความรักออกมากะย้านดราม่าฮักเด้อยายเนี่ย แฟนคลับเข้าใจแฟนคลับเขาเป็นแฟนคลับที่มีวุฒิภาวะเนาะในการที่จะออกมาคอมเมนต์ในการเข้าใจแต่ละเรื่องแต่ละราวนั่นเองบ่ดราม่าดอกจ้าแม่ย่ากะฮักเอ็นดูลูกสะใภ้ส่วนแม่เฒ่ากะฮักและเอ็นดูลูกเขยถือว่ายิ่งกว่าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเลยนะคะในฐานะ เอฟ ซี คอยดีใจแห้งค่ะจริงๆพี่น้องคะ แม่ย่าขั้นใดแม่ย่าดีก็ดี ขั้นใดอะแม่เฒ่าดีก็ดีเหมือนกับว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็ว่าได้บางครอบครัวนะเอาเขายกตัวอย่างเนาะบางครอบครัวนี่โอ้ยแม่ย่าแม่ย่าแม่ยายแม่เฒ่าเนี่ยป๊าดบ่ถือกันกับลูกเขยลูกไผ่แบบ ด่ากันเถียงกันสารพัดอย่างเนี่ย อย่างเงี้ย อย่างทางบอสซอยเนี่ยคือแบบว่า เออเนาะ ในการที่ทุกอย่างก็คือเหมือนกับว่าลงโต ลงโตแล้วก็การที่อาจจะแบบว่าเออเนี่ยแม่ย่าบ่ถือกับลูกไผ่ลูกเขยบ่ถือกับแม่เฒ่าแม่ย่าเสีย ตัดเลยค่ะ เพราะว่าครอบครัวนี้เขาแบบเลิศนะคะพี่น้องค่ะเนาะทุกเรื่องราวยิ่งมีน้องเพชรน้องพลอยเข้ามาเนี่ยโอ้โหยิ่งเติมความสุขให้กับครอบครัวได้อย่างมากมายมหาศาลซะเหลือเกินมีเด็กที่ไหนมีเสียงหัวเราะที่นั่นค่ะอ่ามาอ่านคอมเมนต์กันต่อพี่น้องค่ะลูกสาวลูกเขยดีเนาะยายฮักกันคือหลาอืมข่อยคนนึงแหละเด้อบ่ดราม่าดอกข่อยเบิ่งหมู่เจ้าแล้วข่อยมีความสุขเออ มีความสุขแฮงดามงดราม่าบ่มีดอกยายแตนฮักเด้อค่ะโอ้ยดีใจนำเจ้าเด้อยายแตนพู้นน่ะครอบครัวอบอุ่นค่ะเพิ่นว่านะคะดีใจนำยายแตนเด้อค่ะที่ได้ลูกเขยลูกสาวดีหอมคักๆโลดยายได้ลูกเขยดีคักบ้านก็หลังใหญ่สวยคักเป็นตาภูมิใจคักข้อยเห็นแล้วก็ดีใจนำเจ้าเด้อยายเด้อเนี่ย บางคนนะคอมเมนต์เยอะแยะมากมายทุกคนใครว่างนะคะลองไปอ่านดูลองไปฟังดูว่าคอมเมนต์แฟนคลับที่เขามีวุฒิภาวะเป็นแบบไหนลองไปดูกันนะคะกับโมเมนต์เรื่องราวที่โอ้โหคอมเมนต์ดีมากๆเลยกับการที่ออกมาวิจารณ์ออกมาพูดคุยกันออกมาเห็นเรื่องราวก็ต่างแชร์ประสบการณ์ว่าเออไม่มีใครว่าหรอกยายหอมแก้มลูกเขยหอมแก้มลูกสาวเนี่ยเพราะว่าเราอะขนาดเราดูเรายังแบบรู้สึกว่าอู้อยากหอมด้วยเลยประมาณนี้เออเนี่ยเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยนะคะเป็นใครๆก็รักน้องบอยเป็นคนดีมากดูจากเป็นเด็กไม่มีอะไรสู้มาได้ขนาดนี้โหเก่งจริงๆยอมรับยายแตนก็เป็นแม่ย่าที่น่ารักลูกสะใภ้มากๆเช่นกันว่าแต่ไม่ว่าอะไรๆมันขึ้นอยู่กับเราทุกคนที่มีจิตใจดีทุกคนเลี้ยงดูสั่งสอนลูกมาดีก็เป็นแบบนั้นค่ะชื่นใจกับครอบครัวนี้นะคะรักและคอยตามตลอดค่ะขอให้รักและดูแลกันให้มีความสุขแบบนี้ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะอันนี้คือเป็นแฟนคลับ กอดหอมในฐานะลูกเขยให้กำลังใจและขอบคุณในความดีเป็นคนดีเป็นหลักเป็นผู้นำให้ครอบครัวมีเงินมีทองมากขึ้นชีวิตที่ดีมากขึ้นลูกเขยฉลาดและดีมากแบบคุณบอยหายากมากที่สุดกอดไว้ค่ะยายแตน ปรบมือค่ะเพราะว่าเราติดตามมานานแสนนานเนาะก็รู้สึกว่า มีความสุขทุกวันในการที่นำมานำข่าวมาพูดมาพูดคุยกันได้เห็นรูปภาพได้เห็นต่างๆมากมายนั่นเองเนี่ยบางคนบอกว่าเป็นครอบครัวที่เป็นต้นแบบก็ว่าได้กับการใช้ชีวิตกับการเลี้ยงหลานกับการที่ทำให้เราได้เห็นกันในมุมมองที่เราไม่ได้เห็นกันนั่นเองนะคะพี่น้องค่ะก็เมื่อคืนก็เป็น อ่าบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นบรรยากาศที่สนุกสนานกันทุกคน อ่าหลายท่านหลายคนนะคะพี่น้องคะอย่างเช่นเนี่ยอ่าหัวหน้าวงดังๆก็มาเยอะแยะมากมายแสดงความยินดีกับทางซ้อทางบอสที่ได้มีบ้านหลังใหญ่โตเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนั่นเองก็นี่ค่ะพี่น้องค่ะก็แล้วอ่าตีสองตีสามเพื่อจังมื้อคืนที่ผ่านมาก็มีการเล่นนงเล่นน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนี่ยกิจกรรมนะคะหลังจากเสร็จงานแล้วน้องพลอยยังเล่นกับพ่อแม่อยู่ค่ะทุกคนลองไปฟังกันดูนะคะพี่น้อง
ไปทางโน้นไปโน้นโน้นโน้นอย่ามาใกล้แถวนี้
เนี่ยพี่น้องคะล่องไปไล่ ล่องไปไล่ไปหากันเบิง ครอบครัวที่อบอุ่นมาก อ่าลองไปดูกันนะคะว่าช่วงนี้นะคะแม่แตนใจเกินแสนตาเล่หรือว่าใครรอบข้างพากันแบบว่าอัปเดตให้เราได้เห็นกันทุกวันเนาะกับมุมมองการเลี้ยงหลานกับมุมมองการใช้ชีวิตของเด็กน้อยคนนี้ที่ทุกคนก็ต่างให้การจับตามองกันเยอะแยะมากมายสำหรับน้องเพชรน้องพลอยนะคะหรือว่าน้องแฝดสยามที่แฟนคลับชื่นชอบมากอย่างเช่นเราคนนี้ค่ะสาวพลอยนะคะก็รู้สึกรักและเอ็นดูน้องเพชรน้องพลอยมากๆเลยนั่นเองค่ะกับพี่น้องค่ะเนาะสำหรับวันนี้งั้นฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ